ทอดปลาดอลลี่พี่น้องนะคะ ทอดปลาดอลลี่นะคะ เราจะทำราดพริกกันเนาะ เราจะทำปลาดอลลี่ราดพริกกันนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ น้ำมะขามเปียกนะคะ พี่น้องนะคะเดี๋ยวจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ เราชอบกินเนื้อมันด้วยนะคะละเอียดชอบกินเนื้อมะขามเปียก เอาเนื้อลงไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมาเคี่ยวนะคะ พี่น้องนะคะ เคี่ยวน้ำมะขามเปียกนะคะ พี่น้อง เราจะทำราดพริกกันนะคะ แล้วก็จะมาใส่พริกเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมะขามเปียกเขาเดือดสักหน่อยนะคะ นี่นะคะ น้ำมะขามเปียกของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาใส่พริกเนาะ พริกขี้หนูนะคะเดี๋ยวใส่พริกขี้หนูนะคะ ใส่ลงไปนะคะ พี่น้องนะคะ โอ้ นะคะ แล้วก็จะมาตามด้วย น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บลงไป เราจะเคี่ยวนะคะ พี่น้องนะคะ ใส่น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ ใส่น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ ก็ใส่น้ำตาลนะคะ ก็ใส่น้ำตาลนะคะ พี่น้องนะคะเราจะเคี่ยวไปนะคะ เคี่ยวไปให้เขา เป็นน้ำนะคะ หอมๆนะคะ เดี๋ยวมาชมนะคะ นี่นะคะละเอียดเคี่ยวได้ที่แล้วนะคะละเอียดก็จะมาใส่ผงปรุงรสนะพี่น้องเนาะ ใส่ผงปรุงรสด้วยนะคะ ก็จะได้มีความนัวนะคะ พี่น้อง ราดพริกหอมๆราดพริกหอมๆนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ เสียงปอกแป๊กปอกแป๊กบ่หยังบ่เป็นหยังได้พี่น้องฝนตกนะคะ นี่ละเอียดก็จะเคี่ยวไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมนะคะ เดี๋ยวยายเอียดจะพาไปราดตัวพริกแซ่บๆแซ่บๆ อื้อหือเหนียวดีเหนียวดีนะคะ พี่น้อง อืมอร่อยแล้วนะคะ อร่อยแล้วนะคะ ถ้าเพิ่มไฟขึ้นอีกสักนิดน้อยนะคะ มันจะได้เคี่ยวให้เขาหอมๆนะพี่น้องเนาะ ละเอียดใช้พริกขี้หนูนะคะ เคี่ยวไปแบบนี้นะคะ พี่น้องให้เขาเหนียวเหนียวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปราดบนตัวปลานะคะ ราดบนตัวปลาดอลลี่ของเราหอมหอมแซ่บๆหอมหอมแซ่บๆพี่น้อง ไปเดี๋ยวยายพาไปราดตัวปลานะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ยายเอียดทำปลาดอลลี่ราดพริกนะคะ พี่น้องนะคะ ทอดอย่างสวยงาม ทอดเป็นเป็นชิ้นเลยนะคะ ชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็จัดจานแต่งจานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออ ยายเอียดก็จะพามาราดพริกเนาะพี่น้องเนาะ น้ำราดพริกยายเอียดก็ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือน้ำราดพริกของเราเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปยายเอียดก็จะพามาราดพริกนะคะ ราดพริกเสร็จแล้วเราก็จะโรยหน้าด้วยเนาะพี่น้องเนาะยายเอียดก็จะพามาราดพริกแบบนี้นะคะ ราดพริกราดพริกลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ อือหืออือหืออือหือพี่น้อง มามาค่ะมา มากินปลาดอลลี่ราดพริกกับยายเอียดค่ะ แซ่บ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 มาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ทำเสร็จใหม่ๆแล้วก็กินตอนร้อนๆนะคะ เป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดีนะคะ โอ้โหหน้าตาน่าทานมากเลยพี่น้องหอมฟุ้งเลยนะคะ หอมฟุ้งเลยนะคะ ตอนนี้นะคะโอ้โหโอ้โหเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะ น่าอร่อยน่าอร่อยมากมาย นะคะ พี่น้องนะคะ อร่อยมากเลยนะคะยายเอียดทำเสร็จแล้วนะคะมากินกับยายเอียดนะคะ ปลาดอลลี่ชุบแป้งทอดราดพริกนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆน่ารักทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ subscribe กดติดตามได้อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊งจ้ากระติ๊งติ๊งน้ำด้วยพี่น้องเด้อเสร็จแล้วนะคะ มากินกับยายเอียดค่ะ แซ่บๆแซ่บๆค่ะพี่น้องนะคะ